เออเกิดฟิวก็ได้ โอเคครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้เรา มารีวิวนะครับ ผมได้สั่งเอ่อ เอ่อ อะไรอะ สวิตช์แตรนะครับ เบามากเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลย unbox unbox เดี๋ยวก็คลิปต่อไปน่าจะได้ unbox อ่า โทรศัพท์ นะครับ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะ ก็ประมาณอีกสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็นี่ครับ นี่ครับก็เห็นเบลอๆไปนะครับ แกะเลยครับ เปิดเสียงได้ไหมเออเปิดเสียง เนี่ย ก็เป็น อะไรวะ ไม่ใช่ นี่ครับสวิตช์ หนึ่งอันนะครับ นี่ครับ ก็แกะกันเลยนะครับ มีอ่าสวิตช์ก็ เนี่ย เออสวิตช์ดู แข็งแรงดีนะครับนี่ซีน ซีนก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ เราจะไม่กันน็อตครับเราจะ เนี่ยซีนก็น่าจะใส่ไปแบบนี้ เนี่ยก็มีแบบ เห็นไหม เราก็ใส่น็อตอ่าใส่ อ่าทองแดงไปในนี้แล้วก็กันน็อตล็อกไว้ได้นะครับ นี่ครับดูครับอันใหญ่ดีนะอันใหญ่กว่าอันก่อนที่ผมสั่งมานะครับดู เออ แปดแปดเออดีดีครับ อันก่อนมันพังครับ แล้วก็ทำให้ฟิวขาดครับนี่ครับเดี๋ยว เราลองใส่กันดูนะครับเดี๋ยวค่อยทำคลิปอีก โอเค แข็งแรงดีครับแข็งแรงดีครับ นี่ครับ โอเคครับ